ท่านผู้ชมครับ SME อยากได้ความช่วยเหลือก็คือ know how นะครับในการเจริญเติบโตต่อไปกับเรื่องของเงินทุน แต่เงื่อนไขของแต่ละแห่งต่างกันบางที่บอกผมไม่มีปัญหา ผมอยากจะขยับขยายต่อไป บางที่บอกโอ้โหตอนนี้ผมหนี้สินอีลุงตุงนางเลยครับอยากได้รับความช่วยเหลือเหลือเกินคำถามก็คือว่าแล้วเราควรจะไปติดต่อหน่วยงานไหนที่ไหนยังไงบ้าง อาจจะงงครับ แต่วันนี้เขามีศูนย์ที่เรียกว่าคุณมีปัญหาอะไรหรือไม่มีแต่อยากเติบโตก็ไปติดต่อได้ จะเป็นที่ไหนยังไงครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคุณพรเทพการสับกันครับว่าศูนย์นี้มีที่มาที่ไปยังไง แล้วจะช่วยเหลือ SME ได้ยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมกับท่านรองพรเทพครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
เห็นบอกว่าศูนย์สนับสนุนและช่วยเหลือ SME นี่เป็นงานของทางกระทรวงคือเป็นงานสำคัญในตอนนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีนโยบายนะครับว่าอยากจะให้มีหน่วยงานที่ทำหน้าที่รับเรื่องราวต่างๆช่วยเหลือ SME นะครับทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็เห็นความสำคัญนะครับว่าจริงๆแล้วทุกหน่วยงานก็มีหน่วยงานเยอะแยะนะครับที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุนเองแต่ว่าอาจจะไม่ได้บูรณาการร่วมกันหรือว่าไม่เป็นศูนย์ที่สามารถทำให้
ครับ
SME เดินเข้ามานะครับแล้วก็สามารถได้รับคำตอบนะครับ กลับไปนะครับหรือว่าอาจจะสามารถมาติดตามเรื่องได้ที่ศูนย์เนี้ยหน้าที่เดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ช่วยแก้ปัญหาต่างๆหรือถ้าแก้ไม่ได้ก็คงจะต้องตอบคำถามไม่ได้นะว่าเกิดปัญหาใน
ครับ
อะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นศูนย์ ในระยะแรกที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมตั้งขึ้นเราก็ใช้คำว่า Rescue Center ก็คือช่วยเหลือนะครับโดยการไปรวมหน่วยงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับห้องเกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนเข้ามาเป็นเครือข่ายนะครับแล้วก็ทำงานในรูปของการที่ใช้ระบบไอทีเข้ามาช่วยนะครับในการที่จะส่งปัญหาต่างๆหรือว่าปัญหาต่างๆแล้วก็ทางศูนย์นะครับก็จะทำหน้าที่เป็น
ช่วยเหลือเลยนะฮะ ครับ
ติดตามนะครับแล้วก็แจ้งผลการดำเนินการต่างๆให้กับผู้มาขอรับบริการนะครับรัฐบาลมีนโยบายเรื่องของการที่จะ
ครับ
ขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่ประเทศไทยไทยแลนด์ 4.0 ใช่ไหมครับโดยการที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเราก็คงจะต้องมองเรื่องของอุตสาหกรรม
ครับ
4.0 นะครับโดยการที่ทำอย่างไรที่จะทำให้ภาค SME ของเรานะครับซึ่งเป็นภาคเศรษฐกิจที่สำคัญ
ครับ
นะครับสามารถนำมา ทางด้านเทคโนโลยีทางด้านนวัตกรรมหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับมาช่วยในการเพิ่มระดับขีดความสามารถในการพัฒนาสินค้าหรือว่าบริการหรือว่าภาคการค้าของเขานะครับให้มี คุณค่า
เพิ่มมากขึ้น
มากขึ้นนะครับ
ทีนี้โดยปกติเราพอพูดถึงคำว่าสนับสนุน SME ทั้งธนาคารในกำกับของรัฐเองก็มีกองทุนต่างๆที่ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเขาดูแลเป็นการเฉพาะเยอะมากฮะ
ครับ
ศูนย์นี้เหมือนแตกต่างยังไงกับกองทุนหรือว่าหน่วยงานหรือว่าการสนับสนุนอื่นๆนะฮะ
ครับก็อย่างที่เกิดมานะครับว่าเรา จะบอกว่าตัวเราทำหน้าที่นะครับกระทรวงอุตสาหกรรมเราก็มีบทบาทของเราในการที่จะช่วยเหลือ SME นะครับโดยเฉพาะบทบาทของเราที่สำคัญก็คือเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งเพิ่มขีดความสามารถนะครับที่ใช้นวัตกรรมใช้
ครับ
เรื่องของ productivity เรื่องเทคโนโลยีเข้ามานะครับแต่จริงๆแล้วมันมีหน่วยงานต่างๆอีกเยอะใช่ไหมครับที่ทำหน้าที่
ครับ
นะครับงั้นเราทำยังไงให้ SME เนี่ยครับสามารถมาใช้บริการได้โดยผ่านศูนย์นี้ นะครับก็เลยงั้นก็เกิดการรวมตัวนะครับ
อ๋อ ฮะ
มาทำข้อตกลงร่วมกันที่เราจะช่วยเหลือสนับสนุน SME ครับปัจจุบันก็มีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยกันดำเนินการทั้งหมดนะครับก็เป็นภาค 28 หน่วยงานนะครับก็เป็นภาคราชการอยู่
ครับ
7 หน่วยงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีภาคเอกชนนะครับเช่นสภาหอการค้านะครับที่เขามีบทบาททางด้านการสนับสนุน SME นะครับอยู่ 4 หน่วยงานแล้วก็ที่เหลืออีก 17 หน่วยงานก็จะเป็นสถาบันการเงินนะครับทั้งของรัฐและของเอกชน
คือ
นะครับ
พูดง่ายๆว่าศูนย์นี้เหมือนเป็นด่านหน้าที่
งั้น
SME มาปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้ว่าคุณควรจะไปติดต่อที่ไหนช่องทางอะไรยังไงต่อไปหรือเปล่าฮะ
ครับผมโดยหน้าที่ของนะครับพอเดินเข้ามานะครับเข้ามาที่ศูนย์เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่จะให้บริการนะครับ
ครับ
ก็คงจะต้องคุยกันนะครับซักถามว่าท่านมีปัญหาอุปสรรคในการทำงานอย่างไรหรือ
อ๋อ ผมมีปัญหาเรื่องเงินทุนครับอยากจะทำแบบนั้นก็ยังไม่ได้ติดขัดอยากจะมาขอความช่วยเหลือ
ครับ ครับผมครับเจ้าหน้าที่เราก็คงจะให้คำแนะนำนะครับว่าปัจจุบันนี้ท่านเรามีกองทุนอะไรบ้างของรัฐบาล
ครับ
นะครับที่จัดตั้งขึ้นนะครับแล้วอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานใดนะครับและแต่ละกองทุนจะมีความเหมาะสมกับท่านอย่างไรนะครับเช่นเขาเดินเข้ามาแล้วเขาบอกว่า ผมต้องการเงินทุนหมุนเวียนนะครับไปใช้ในการดำเนินกิจการนะครับตอนนี้มีปัญหาอยู่
ฮะ
นะครับขาดเงินทุนที่จะใช้มาซื้อวัตถุดิบในการผลิตนะครับ
ครับ
เราก็คงจะต้องถามว่าท่านต้องการเงินเท่าไหร่นะครับแล้วแต่สภาพปัจจุบันเนี่ยท่านมีปัญหานะครับในการ
อ๋อ
ทางด้านการเงินหรือเปล่าเช่นอาจจะมีปัญหาหนี้สินกับทางธนาคารนะครับท่านไม่สามารถจะไปขอเพิ่มเติมจากธนาคารได้
ครับ ไปขอกู้เพิ่มไม่ได้แล้วว่าอย่างนั้นก็เลยมาที่นี่ฮะ
ไม่ได้ครับเรามาที่นี่ครับเราก็จะดูว่าแล้ว ท่านเหมาะสมที่จะเข้าไปสู่ความช่วยเหลือของกองทุนไหนนะครับเพราะรัฐบาลตอนนี้มีกองทุนต่างๆที่
อ๋อ ฮะ
ออกมานะครับแล้วก็มีความช่วยเหลือให้กับผู้ประกอบการทั้งที่มีปัญหาทางด้าน NPL ทั้งที่เริ่มประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับแต่ยังไม่ถึงเป็น
ครับ
NPL
ครับ
นะครับแล้วก็หรือว่าผู้ประกอบการที่มีศักยภาพแต่อาจจะมีปัญหาในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับโดยอาจจะขาดเรื่องของการ หลักทรัพย์ต่างๆนะครับที่จะเข้าไปใช้กับในการค้ำประกัน
ก็คือก็มาที่นี่ได้เลยมาปรึกษาว่าผมมีเงื่อนไขแบบนี้ครับอยากจะไปตรงไหนได้บ้างทีนี้ปกติครับ
นะครับ ครับ
SME เวลาจะขอความช่วยเหลือหนึ่งคือไม่รู้วันนี้ดูรายการเราคงรู้แล้วแหละว่าที่นี่มีศูนย์สนับสนุนและช่วยเหลือ SME คำถามต่อมาไม่กล้ามาครับเพราะกลัวเล็กไปหรือเปล่าเงื่อนไขแบบนี้คงไม่มีใครช่วยได้มั้งครับท่านรองอะไรแบบนี้ฮะจะทำยังไงดีใครที่จะมาได้บ้าง
ครับ SME ทุกรายครับ คำว่าทุกรายของเราก็คือตรงนี้ภาค SME นี่เราไม่จำกัดว่าบอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมแล้วต้องเป็นที่เกี่ยวกับข้องกับการผลิตนะครับเปล่าครับ
ฮะ
SME ก็คือทั้งภาคการค้าภาคบริการและภาคการผลิตนะครับสามารถเข้ามาที่ศูนย์ได้อย่างนะครับ มาคุยกันก็ได้ครับยังไม่มีปัญหาก็มาคุยกันครับว่าจะมีอะไรให้ช่วยเขาได้บ้างนะครับเราทำหน้าที่ประสานงานนะครับในการที่จะส่งจำแนกนะครับ
ฮะ ครับ
และอีกกองทุนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นอยู่ในความดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมโดยตรงนะครับวงเงินที่เราได้รับในการจัดตั้งกองทุนมาก็คือ 20,000 ล้านนะครับ วงเงินกองทุนนี้นะครับจะเข้ามาทำหน้าที่ขับเคลื่อนนะครับที่ตามนโยบายของรัฐบาลที่อยากจะผลักดัน เศรษฐกิจภายในประเทศนะครับที่เราเรียกทางรัฐบาลใช้คำว่า local economy ในแต่ละจังหวัดนะครับให้เกิดการ เพิ่มขีดความสามารถนะครับแล้วก็เป็น อะไรเป็นกลไกใหม่ในการ ผลักดันเศรษฐกิจนะครับนอกจากที่เราเคยพึ่งพาการภาคการส่งออกเป็นหลักใช่ไหมครับดังนั้นกองทุนนี้ก็เข้ามาเติมเต็มนะครับโดย
ครับ
การให้บริการนะครับโดยผ่านทาง กลไกประชารัฐใช้คำว่ากลไกประชารัฐก็คือ ใช้จังหวัดนะครับโดยมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็น ประธานนะครับในการที่จะพิจารณาว่าเอ๊ะจังหวัดของเรานี่เราอยากจะตัดเสริมให้เกิด ภาคเศรษฐกิจนะครับเป็นประเภทไหนให้ตรงกับวัตถุดิบของจังหวัดที่มีอยู่นะครับหรือว่าตรงกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางจังหวัดเป็นผู้ที่กำหนดทางยุทธศาสตร์นะครับ
ของเขาฮะ ทีนี้ อย่างที่ท่านรองพูดมานะครับมีหลายกองทุนแล้วก็มีความช่วยเหลือร่วมมือกับหลายองค์กรมากเอาว่าท่านผู้ชมไม่ต้องงงครับนึกอะไรไม่ออกอยากได้ความช่วยเหลือติดต่อที่ศูนย์สนับสนุนและช่วยเหลือ
นะครับผม
SME เลยแต่ว่าสุดท้ายครับเราพูดถึงศูนย์นี้มาแล้วจะติดต่อไงครับท่านรอง
ครับผม ช่องทางในการติดต่อนะครับ ท่านสามารถเดินเข้าไปที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด
ได้เลย
นะครับทุกจังหวัดนะครับ ทั้ง76 จังหวัดทั่วประเทศไทยสำนักงานจังหวัดจะทำหน้าที่เป็นศูนย์
ครับ
support และ rescue นะครับ center อยู่แล้วนะครับโดยแล้วก็นอกจากนั้นก็อาจจะเดินเข้าไปที่หน่วยงานที่เขาเป็นหน่วยร่วมของเรานะครับในการขอบริการต่างๆนะครับตามช่องทางนี้นะครับผม
ครับ ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือใครที่เป็น SME นะครับอยากจะได้รับความช่วยเหลือก็ได้เหมือนกันอยากจะโตไปมากกว่านี้ก็มาขอการสนับสนุนได้นะครับขอเป็นแค่ว่ารู้แล้วนะครับว่ามีโครงการดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทุก SME เข้าไปขอรับความสนับสนุนและความช่วยเหลือได้จะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่จำเป็นว่าต้องมีปัญหาถึงจะรอรับความช่วยเหลือนะครับอยากจะเติบโตอยากจะขยับขยายเข้าไปปรึกษาเข้าไปพูดคุยกันก่อนครับบางทีเรื่องบางเรื่องเราไม่เห็นอาจจะได้รับคำปรึกษาดีๆกลับออกมาก็ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการ The Marketing Room นะครับทิ้งท้ายกันไปด้วยศูนย์บริการลูกค้าธุรกิจของ True Business เปลี่ยนเบอร์ใหม่1239ครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ต่อไปลูกค้าธุรกิจจะสะดวกสบายง่ายต่อการติดต่อ สามารถให้คำปรึกษาและแนะนำทางด้านธุรกิจอย่างครบวงจรจาก True Business แล้ววันนี้ กับศูนย์บริการลูกค้าธุรกิจเบอร์ใหม่ 1239 ไม่ว่าจะเป็นให้คำปรึกษาและแนะนำทางด้านเทคโนโลยีสื่อสารเพื่อธุรกิจอย่างครบวงจร สอบถามข้อมูลสินค้าบริการและโปรโมชั่น ให้คำปรึกษาด้านโซลูชันเทคโนโลยีการสื่อสาร เปิดใช้บริการแนะนำแพ็กเกจที่เหมาะกับธุรกิจคุณ สอบถามยอดการใช้บริการและบริการหลังการขาย และแจ้งเหตุขัดข้องเป็นต้น เคียงข้างสู่ความสำเร็จไปด้วยกันกับ True Business กด 1239 ได้แล้ววันนี้
สนับสนุนโดย True Online ที่1ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
True Business เคียงข้างสู่ความสำเร็จไปด้วยกัน
รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน